พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ในสองโครินธ์ครับ บทที่เก้านะครับ ข้อที่หกถึงข้อที่สิบห้าครับพี่น้อง พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับ ในสองโครินธ์นะครับ บทที่เก้าครับ ข้อที่หกถึงข้อที่สิบห้าครับ ยาวนิดนึงนะพี่น้องครับ นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็เก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอ ท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วย ตามที่เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่าย เขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ และพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้ที่ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่าน และอาหารแก่คนที่กิน ก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่าน และจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่าน ทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านจำเริญขึ้นด้วย โดยทรงให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่งขึ้นในทุกสิ่ง เพื่อบริจาคด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอ และจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านเรา เพราะการปฏิบัติในงานรับใช้นี้ไม่เพียงแต่เป็นการจัดหาให้กับธรรมิกชนที่ขัดสนเท่านั้น แต่ยังทำให้มีการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากมายเหลือล้นด้วย โดยผลของการปฏิบัตินี้พวกเขาจะสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องที่ท่านทั้งหลายยอมเชื่อฟัง สมกันสมคำกับที่กล่าวยอมรับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ และในเรื่องที่ท่านแบ่งปันกับพวกเขาและทุกคนด้วยใจกว้างขวาง และเขาก็จะวิงวอนขอเพื่อพวกท่านทั้งหลายจะคิดถึงท่าน เพราะเหตุพระคุณของพระเจ้าที่อยู่ในท่านอย่างมากมาย ขอขอบพระคุณพระเจ้าเพราะของประทานที่เกินความคาดคิด ซึ่งพระองค์ประทานนั้น พี่น้องครับการให้เป็นของประทานนะพี่น้องครับ และพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้สอนผู้เชื่อที่โครินธ์ครับ ที่เป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับ เมืองที่เศรษฐกิจดีครับ ให้รู้จักมีหัวใจของการถวายครับ หรือมีหัวใจของการให้ แล้วการให้ที่อาจารย์เปาโลได้รวบรวมเงินถวายหรือเงินให้นี่นะครับ พี่น้องครับ หรือการให้นี่นะครับ อาจารย์เปาโลรวบรวมครับ เพื่อไปช่วยธรรมิกชน คือไปช่วยเพื่อนผู้เชื่อครับ ที่ขัดสนและลำบากนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราก็รู้ว่างานสังคมสงเคราะห์ของคริสตจักรยุคแรกนะครับ ก็คือการที่ดูแลหญิงม่ายครับ ดูแลคนยากจนนะครับ ดูแลลูกกำพร้า ดูแลคนเจ็บป่วย แล้วก็ดูแลคนต่างด้าวครับ ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางในคริสตจักรนะครับ เพื่อที่ในบรรดาผู้เชื่อนะครับ จะไม่มีใครขัดสนครับ ทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือนะ ทุกคนจะได้รับสิ่งดีครับ ที่พระเจ้าประทานให้อย่างเพียงพอพี่น้องครับ และจากการให้ก็เป็นการแสดงถึงความรักด้วยนะพี่น้อง พี่น้องครับ หลักการในการให้หรือการถวายด้วยเงินนะครับ ในที่นี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงอย่างแรกนั้นในข้อที่หกครับ อาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบการให้เป็นภาพของเกษตรกรรมครับ เป็นภาพของการหว่านเมล็ดพันธุ์ และการเก็บเกี่ยวสองอันนะครับหว่านจึงเก็บเกี่ยวพี่น้องนะเราเห็นภาพนี้นะครับ คนในโครินธ์อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเกษตรกรรมนะครับเพราะเป็นเมืองค้าขายเป็นเมืองเศรษฐกิจดีอาจารย์เปาโลให้ภาพเปรียบเทียบของการหว่านครับและเก็บเกี่ยวพี่น้องพี่น้องครับ อาจารย์เปาโลพูดว่าหว่านเล็กน้อยก็เก็บเกี่ยวเล็กน้อยหว่านมากก็เก็บเกี่ยวมากอันนี้เป็นสุภาษิตนะครับ สุภาษิตเนี่ยจะจริงในหลักการทั่วๆไปครับโดยน้ำพระทัยพระเจ้าทั่วไปจะเป็นความจริงครับคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยครับภาพก็คือหว่านเมล็ดเล็กน้อยก็แน่นอนครับต้องเก็บเกี่ยว เล็กน้อยครับและคนที่หว่านเมล็ดพันธุ์มากนะครับก็ต้องก็จะรับการเก็บเกี่ยวมากเป็นธรรมดาพี่น้องครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้เป็นหลักการทั่วๆไปอาจจะมีบางเหตุการณ์นะครับที่หว่านมากแต่อาจจะเก็บเกี่ยวได้ไม่มากนักนะที่เป็นข้อยกเว้นเช่นในในช่วงที่มีเป็นฤดูแล้งจริงๆนะครับที่ขาดแคลนน้ำฝนขาดช่วงไปอย่างนี้นะครับก็มีการแห้งแล้งเกิดขึ้นก็อาจจะเก็บเกี่ยวไม่มากอย่างที่ตัวเองหว่านครับแต่แน่นอนครับอันนี้คือหลักการทั่วไปครับหลักการทั่วๆไปที่เป็นน้ำพระทัยทั่วไปของพระเจ้านะครับเมื่อเราให้มากนะครับหว่านมากเราจะเก็บเกี่ยวมากครับเราก็จะได้รับมากตอบแทนไปด้วยพี่น้องครับแต่ที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นแรงจูงใจในการถวายนะครับเพื่อที่เหมือนกับการลงทุนถวายมากแล้วพระเจ้าจะคืนเรามากไม่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าพระเจ้าสอนเราไม่ให้เราโลภนะพี่น้องนะครับโลภรักเงินทองรับรักทรัพย์สินนะครับแต่เราหว่านด้วยความรักพี่น้องหว่านด้วยความรักและอาจารย์เปาโลย้ำกับเราครับว่าเมื่อเราหว่านนะครับด้วยความรักให้มากนะครับอาจารย์เปาโลบอกครับว่าเจ้าของเมล็ดพันธุ์คือพระเจ้าครับนะอาจารย์เปาโลบอกในข้อที่สิบนะครับว่า พระองค์หรือพระเจ้านะครับเป็นผู้ที่ประทานเมล็ดพันธุ์ให้กับเราให้กับคนที่หว่านพี่น้องอาเมนนะครับแล้วอาจารย์เปาโลในข้อที่สิบพระเจ้าบอกนี้เลยนะครับว่า พระองค์จะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชให้กับท่าน นะเมื่อท่านหว่านออกไปแล้วเมล็ดพืชที่พระองค์เพิ่มพูนนะครับเราจะเก็บเกี่ยวอะไรนะข้อที่สิบพระเจ้าบอกนะครับว่าเราจะเก็บเกี่ยวความชอบธรรมด้วยที่เจริญในตัวเรา เราเห็นนะครับภาพของการถวายการให้ เป็นภาพเดียวกันนะครับกับความชอบธรรมในชีวิตเราด้วยพี่น้องหมายความว่าไงครับหมายความอย่างนี้นะพี่น้องครับ พี่น้องผมมีลูกแกะนะครับหลายคนนะครับนะแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับพี่น้องครับ เรารู้เลยครับว่าลูกแกะคนไหนหรือตัวเรานะครับเมื่อเราถวาย ให้ด้วยใจกว้างขวางนะครับ ชีวิตเราเติบโตกับพระเจ้าพี่น้อง นี่คือข้อที่สิบนะที่พระเจ้าบอกเลยนะครับว่า ว่าการเก็บเกี่ยวจะจะเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านจะจำเริญขึ้นด้วยพี่น้องชีวิตเราจะเจริญขึ้นด้วยครับ ในการรู้จักพระเจ้าในการไว้วางใจพระเจ้าเพราะเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นเรื่องสำคัญครับนะพระเจ้าบอกว่าพระเยซูบอกนะครับว่าทรัพย์อยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นพี่น้อง เมื่อเราให้ด้วยใจกว้างให้นะครับด้วยใจกว้างขวางให้โดยไม่นึกเสียดายนะครับ เราจะเก็บเกี่ยวความชอบธรรมเพิ่มขึ้นด้วยพี่น้อง นะลูกแกะคนไหนนะครับผู้เชื่อคนไหนนะครับที่มีหัวใจในการถวายพี่น้อง ถวายอย่างถูกต้องนะครับมีสองเกณฑ์นะครับก็มีตอนนี้อาจารย์เปาโลสอนเรานะว่าให้ด้วยใจกว้างขวาง และให้โดยไม่นึกเสียดายครับ นะให้ด้วยใจยินดี นะใจกว้างขวางใจยินดีครับสองเกณฑ์นี้ครับเป็นหัวใจของการให้ที่พระเจ้าสอนเราครับเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ให้กับเราด้วยใจกว้างขวางด้วยเมื่อเราให้ออกไปนะครับพี่น้องครับชีวิตความเชื่อเราเติบโตขึ้นด้วยครับความชอบธรรมเพิ่มพูนขึ้น เราเติบโตกับพระเจ้าเราเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้ามากขึ้นพี่น้อง นะแต่คนที่ไม่ยอมถวายไม่ยอมให้นะครับ คนนั้นก็ไม่เติบโตนะพี่น้องนะเป็นเรื่องจริงครับนะมันสัมพันธ์กันโดยตรงเลยครับพี่น้องครับเอเมนนะพี่น้องครับเมื่อเราตัดใจถวายนะครับถวายสิบลดอย่างสัตย์ซื่อนะถวายให้พระเจ้าโดยที่ไม่นึกเสียดายและให้ด้วยใจกว้างขวางนะครับชีวิตเราเติบโตขึ้นด้วยพี่น้องเก็บเกี่ยวความชอบธรรมก็จะจำเริญขึ้นในข้อที่สิบอาจารย์เปาโลบอกไว้นะครับพี่น้องครับอย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับในข้อที่เจ็ดข้อที่แปดนะ อาจารย์เปาโลสอนเราครับว่าเกณฑ์ในการให้ของคริสเตียนนะครับให้ตามแบบคัมภีร์คือให้ด้วยใจกว้างขวาง นะไม่ตระหนี่นะครับแล้วก็ให้ด้วยใจยินดีไม่นึกเสียดายครับเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบนี้แหละครับเป็นพระเจ้าที่ให้กับเราแบบไม่ไม่ตระหนี่ให้เราแบบกว้างขวางให้เราแบบไม่ เรียกว่าเรียกว่าให้เต็มที่นะเปเต็มที่ครับนี่คือพระเจ้าของเรานะพี่น้องครับพระเจ้าให้กับเรานะพี่น้องนะ มากกว่าที่เราให้กับพระเจ้าอีกพี่น้องครับและจริงๆแล้วทุกอย่างเป็นของพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกนะครับเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้กับเราพี่น้อง นะเรารับมานะครับเพื่อที่เราจะส่งต่อพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ในข้อที่แปดบอกเราอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเรามีทุกอย่างเพียงพอแล้ว นะเมื่อพระเจ้าประทานให้เราอย่างเหลือล้นแล้วนะครับ เราจะนำสิ่งเหลือล้นนั้นท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างพี่น้อง นะพระเจ้าให้เรามานะครับมีเพียงพอในการใช้ในความจำเป็นความต้องการในครอบครัวของเราแล้วนะพี่น้องนะ อาจจะเก็บไว้เผื่ออนาคตด้วยนะเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตามนะพี่น้องครับแต่แน่นอนพระเจ้าบอกจะให้เหลือล้นเลยพี่น้อง เพื่ออะไรครับเหลือล้นนั้นไม่ได้เพื่อที่เก็บไว้ที่เราคนเดียวนะพี่น้องนึกถึงแต่ตัวเองนะพี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อที่แปดบอกนะครับพระเจ้าให้เรามีเหลือล้นเพื่ออะไรครับสำหรับการดีทุกอย่าง นะและข้อที่เก้าอธิบายนะครับว่าการดีทุกอย่างคืออะไรเขาแจกจ่ายให้กับคนยากจนพี่น้อง และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจอันนี้อาจารย์เปาโลพูดจากสดุดีหนึ่งร้อยสิบสองนะครับมาใช้ในบริบทของการถวายของการให้ ของคนของพระเจ้านะครับอย่างที่บอกนะครับทรัพย์ทุกอย่างมาจากพระเจ้าครับพระเจ้าเป็นเจ้าของพี่น้องเราเป็นเพียงผู้อารักขาครับ และพระเจ้าให้เรามีเกินพอนะมีเหลือล้นนะเพื่อเราจะนำสิ่งเหลือล้นนั้นไปทำการดีพี่น้องพี่น้องอาจารย์เปาโลรวบรวมเงินถวายจากโครินธ์นะครับจากมาซิโดเนียนะครับเพื่อช่วยเหลือธรรมิกชนครับเพื่อทำสิ่งดีอย่างที่ผมบอกนะครับช่วยเหลือคนยากจนคนเจ็บป่วยแม่ม่ายลูกกำพร้าคนต่างด้าวพี่น้องคนที่ต้องการความช่วยเหลือคนที่ขัดสนครับ คริสตจักรก็นำเงินถวายพี่น้องนี่แหละครับไปทำการดีพี่น้องครับ ไปทำการกุศลทำการสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีการช่วยเหลือพี่น้องที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือนะครับ พี่น้องทั้งหมดนี้นะครับ หนึ่งคือเราหยิบยื่นความรักให้นะความรักที่เป็นรูปธรรมครับความรักที่ไม่เป็นเพียงแค่คำพูดแต่เป็นความรักที่หยิบยื่นให้ด้วยหัวใจครับโดยการถวายโดยการให้ แล้วก็ที่สำคัญนะพี่น้องครับ ทำการดีทุกอย่างนะครับเพื่อที่คริสตจักรนั้นพระเจ้าจะใช้คริสตจักรของพระองค์ใช้พระกายของพระองค์นะครับในการทำสิ่งดีครับและคริสตจักรไม่ขาดแคลนทรัพยากรในการทำสิ่งดีจากพระเจ้า ของพระเจ้านะครับเมื่อคนของพระเจ้าสัตย์ซื่อครับในการถวายเมื่อสมาชิกคริสตจักรสัตย์ซื่อครับในการถวายอย่างที่บอกนะครับถวายด้วยใจกว้างขวางถวายด้วยใจยินดีนะและพระเจ้านะครับจะเป็นผู้ที่ เป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์นะครับจะเป็นผู้ที่ประทานให้หยิบยื่นเมล็ดพันธุ์แล้วพระคัมภีร์บอกเลยนะครับ ในในข้อที่สิบนะเมล็ดพันธุ์ของท่านจะเพิ่มพูนขึ้นเพราะพระเจ้าจะเพิ่มพูนเมล็ดพันธุ์ให้กับท่าน นะแต่เราอย่างที่บอกผมบอกนะครับเราถวายเราไม่ได้หว่านมากเพื่อเก็บเกี่ยวมากในแง่ของการลงทุนนะพี่น้องก็ไม่ใช่นะครับแต่เป็นหลักการพระเจ้าครับนะยิ่งให้เราจะยิ่งเติบโตยิ่งให้พระเจ้าจะยิ่งให้กับเราครับพี่น้องครับเพื่อที่เราจะทำดีเพิ่มเพิ่มขึ้นเพื่อที่ชีวิตเรานั้นจะเป็นท่อพระพรครับส่งต่อส่งต่อได้พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้รับการอวยพรเพื่อเราจะอวยพรต่อพี่น้องอาเมนนะพี่น้องครับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ทรัพย์สมบัติสำหรับเงินทองที่พระเจ้าให้มามากับเราอย่างไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยพระบิดาเจ้าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกรู้ว่าพี่น้องเราต่างสัตย์ซื่อในการถวายในการให้ ด้วยใจกว้างขวางด้วยใจยินดีเพื่อที่เป็นความรักที่เราหยิบยื่นคืนกับพระเจ้าเป็นความไว้วางใจของเราที่มีให้กับพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นทรงให้กับเราอย่างกว้างขวางพระเจ้าไม่ได้ตระหนี่กับเราเลยขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าผู้ประทานและเพิ่มพูนเมล็ดพันธุ์ให้กับเราลูกขอบคุณพระองค์เจ้าเพื่อลูกนั้นจะสัตย์ซื่อในการถวายสัตย์ซื่อในการทำสิ่งดีเพื่อพระองค์ที่ทรัพย์สมบัติเหล่านี้นั้นจะไม่ได้อยู่เพื่อตัวลูกเพียงผู้เดียวแต่จะอยู่เพื่อทำสิ่งดีเพื่อผู้อื่นด้วยพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับทะเลแม่น้ำนะครับเราต้องไหลผ่านไปนะพี่น้องครับทะเลตายนะครับหรือเดดซีนะครับรับอย่างเดียวพี่น้องไม่ให้ออกไปนะครับ จบอยู่ที่ทะเลตายพี่น้องนะ กลายเป็นความเค็มนะฮะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะพี่น้องไม่มีชีวิตเป็นความตายชื่อก็บอกนะครับทะเลตาย เดดซีนะครับเพราะรับอย่างเดียวพี่น้องไม่ให้ออกไปครับ อันนี้ไม่ใช่หัวใจของพระเจ้านะครับหัวใจคนของพระเจ้าคือเราส่งต่อครับเป็นเหมือนกับธารน้ำนะพี่น้องครับที่ไหลอยู่ตลอดเวลา มาแล้วไปมาแล้วไปครับพี่น้องและเป็นแบบนี้นะครับจะมีชีวิตครับ สัตว์น้ำต่างๆปลาจะอยู่ได้อย่างมีความสุขพืชพันธุ์ต่างๆจะอยู่ได้นะครับเพราะน้ำไหลไปเรื่อยๆพี่น้องรับมาแล้วส่งต่อรับมาแล้วส่งต่อครับแล้วจะไม่ขาดพระพรใดๆเลยพี่น้องครับแล้ว พี่น้องของเรานะที่ขัดสน ผู้เชื่อที่ขัดสนนะครับ ที่ลำบาก เขาจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความรักที่เราหยิบยื่นให้อย่างเป็นนามธรรมพี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีหัวใจในการให้นะพี่น้องนะ และเรามีเพียงพอด้วยครับ และมีเหลือพอในการให้ ขอบคุณพระเจ้า เพราะทั้งหมดมาจากพระเจ้าครับ อย่าลืมนะครับ หว่านให้เราหว่านมากครับ แล้วเราจะเก็บเกี่ยวมาก ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ในเช้าวันนี้ พระเจ้าอวยพรครับ